ฮอดแล้วบ่แม่นว่าสามรอบ
แม่น
สามรอบพอดีแล้วนี่
โอ้ย
อ้าวถึงแท้แน่นอนบาดนี้
สามรอบ
สามรอบไปเลย
เราจะได้รอบเดียวรอบสองเลย
ว้านี่รอบที่สามยางสามเที่ยแล้ว
ตัวนี้คือ
อ๋อนี่สี่เอาผู้ขับรถลืมบ่ ไม่ได้เอาเจ็ดรอบ โอ้เพิ่นขึ้นทางที่เพิ่นขึ้นทางตะเวนออก เฮาละว่ามันตั้งคุณตะเวนออก ฮ้อนคักนะ เออ
ไอ้จับสู้ไว้
จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ
จับสู้ไว้น้ำนั่นนั่นของทั้งเทิงทั้งเทิงทั้งเทิง
ระวังเด้อของ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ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 
หัว หัว เนี่ยคือบ่เอาตั้งไว้ล่ะเอาตั้งเลย
ของ
เออหมวกกันนะของ เอาไปแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นลูก
ถึงมา ถึงมา เออ
อ้อนอ้อนเจ้ากล้วยพอดีล่ะได้หลายกว่าหมู่เลย อ้อนหลายกว่าหมู่
ปลาไก่ปลาไก่ปลาไก่น้ำพอบ่อันนี้นี่แมวไปแล้ว
เอวามานี่มานี่ไปโรงเรียนลูก ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
มองสิสำบายไปโรงเรียนเลย <laughs> อุ้ยแม่สบายได้ก่อนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน ไปกับแม่ไปกับแม่ไปแล้วค่ะโอ้ของไอ้นี่ ป้าป้าป้านี่ตรงไว้เอามาไว้นี่สา เอามาไว้พี่
ฮ้อนฮ้อนคืออยู่ว่าแล้วล่ะ
เรื่องเด้อเรื่องหาผู้บ่าวเด้อ แล้วท่าน
อืม ฮอดโบสถ์แล้วบานเป็นพระได้บาน
ฮ้อนลงมาอยู่ข้างใต้
เออ ฮอดโบสถ์แล้วเป็นพระแล้วบัดนี้ไม่เป็นแท้เออ
ยังบ่ได้ซ้อมก็เทื่อ
พระนี่ยังบ่ต้อนรับโยมมากะตังกะยังมา
อย่าลืมลุกไปแล้วเก็บกันแล้วกัน